สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กะเจ้คำสามตัวเต็งเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตาม เลขคำนวณของอาจารย์ก้อมเนาะค่ะ อาจารย์ก้อมเพิ่นให้งวดที่ผ่านมากับเขาเนาะค่ะท่านผู้ชม วิ่ง 6วิ่ง 7เพิ่นกะเขาเนาะค่ะท่านผู้ชมกะมางวดนี้เพิ่นกะให้อีกแล้วค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตาม รับชมรับฟังว่าอาจารย์ก้อมเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะ ค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ อาจารย์ก้อมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ก้อมค่ะ
ค่ะ อาจารย์ก้อมสวัสดีค่ะ
หวัดดีทุกผู้ทุกคน
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ทางทีมงานก็ได้เดินทางมาติดตาม ตัวเลขแนวทางเลขคำนวณของอาจารย์ก้อมค่ะท่านผู้ชม งวดที่แล้วอาจารย์เพิ่นว่าวิ่ง6วิ่ง7ก็มาตรงๆค่ะท่านผู้ชม66ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ทางทีมงานก็ได้มาติดตาม แนวทางเลขคำนวณสูตรคำนวณสูตรเด็ดสูตรดีของอาจารย์ก้อมค่ะ มาฝากท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์ก้อมคำนวณได้ตัวใดแน่กะ อธิบายให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
ก็วีคนี้เนาะได้675 673 672 671
ค่ะ
คันถ้าสิวิ่งนั่นก็มีหกมีเจ็ดนี่ละอยู่ในนี่ละ ในหกในเจ็ดในห้านี่มาคู่งวด
ค่ะ
ค่ะ
ภาคสิส่วนน้อย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มีแต่เขาผัดสิเว้าผัดสิว่าขี้โม้ขี้คุยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ตามเฮ็ดได้เก่งได้คำนวณได้เด็กม่วนนี่คำนวณได้นี่
ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะอยู่ในนี่ล่ะในไพ่นี่บ่หลุดให้ตัดเด่น
ค่ะ
ค่ะ
ตัดเด่นเอาก็ได้บางทีก็เข้าตรงอยู่
ค่ะ
ค่ะ
นี่ละอยู่ในนี่ละ
ก็ตัดหน้าตัดหลังหมุนเอาเนาะค่ะเนาะ
แล้วแต่พวก FC เพิ่นถนัดเพิ่นสิตัดเองดอกนี่พวก 675หรือ673นี่
ค่ะ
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 672 671 วิ่งนี่6กับ7
ค่ะ
วิ่ง6กับ7 6กับ7สิมาคือเก่าแม่นบ่คะอาจารย์
มาอยู่มาอยู่
ค่ะ
มาคือเก่า
งวดมึงหันกับเขาเนาะอาจารย์
เขาคู่งวดจะได้เด็กวิ่งนี่คันถามมาเอานำบ่ผ่านดอก
ค่ะค่ะ
FC เพิ่นสิเบิ่งยามใดเพิ่นสิฮู้อยู่ดอกคันถานี่ทีมงานนี่มีของอาจารย์
ของอาจารย์ก้อมเนาะค่ะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
บ่ผิดหวังเนาะค่ะอาจารย์ก้อมเลขวิ่งนี่
บ่คันสิวิ่งนี่เข้าทุกงวด
ค่ะ
ค่ะ
ผัดสิว่าแม่ใหญ่คือโม้แท้บ่ได้โม้
ค่ะ
เว้าเรื่องจริงแต่ตามเฮ็ดมานี่บ่เคยพลาดหรอก6กับ7นี่
ค่ะ
ค่ะ ถ้าให้อาจารย์เน้นนี่
มา
อาจารย์สิเน้นตัวใดในสามตัวสี่ขุมนี่ อาจารย์สิเน้นตัวใด
ในความคิดบ่
ค่ะ
แม่นค่ะ ตัวมัก
ว่าอย่าให้เน้นพอให้เพิ่นเลือกเอา
ค่ะ แต่ว่าอาจารย์มักเบิดบ่ค่ะ
อยากให้
มักเบิดทั้งสี่เลยนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะบ่เป็นหยังค่ะ มักเบิดเนาะค่ะ บาดนี้สูตรคำนวณนี่เป็นสูตรเฉพาะของอาจารย์เองแม่นเนาะแม่นบ่คะ
แม่นเฮ็ดเองคิดเองเทคนิคตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
บ่ได้เอามาแต่ไสเทคนิคใน ของเจ้าของคิดค้นขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
บ่พลาดจักงวดเนาะค่ะอาจารย์
แต่เฮ็ดมานี่บ่พลาดวิ่งนี่บ่พลาด
อื ม
ก็ให้ท่านผู้ชมพวก FC เพิ่นเบิ่งไปคันสิว่าคุยนี่คันแม่นพวกทีมงานหมู่เจ้ามาเอาเนาะบ่พลาด
ค่ะ ค่ะ
เอาเบิ่งไปเรื่อยๆวิ่งนี่
ค่ะ
ค่ะ
คันพลาดก็ถือว่า งวดนี้ก็มีเล็กน้อยเนาะก็มีหลุดมีเข้า
ค่ะค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเลขวิ่ง
มันเข้ามาล้นน่ะนะมันน่าอาจสิหลุดหรือบ่หลุด ส่วนมากบ่หลุดหรอก
ค่ะ
แต่ว่าเลขวิ่งนี่อาจารย์มั่นใจแฮง
ก็เข้าคู่งวดเนาะ FC มาเอาก็ได้
เอามาเอานี่เข้าคุกงวดอยู่ใด
ค่ะ
ค่ะ เลขวิ่งค่ะท่านผู้ชมเลขวิ่งของอาจารย์ก้อมนี่ว่ามันเข้าทุกงวดค่ะ
แต่ใน
ตามที่ทีมงานเฮาได้มาติดตามเนาะค่ะเลขวิ่งนี่บ่พลาดค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
บ่ผิดหวังแน่นอนค่ะเลขวิ่งอาจารย์ก้อม แต่ว่าในเลข3ตัวนี่ที่อาจารย์ให้แนวทางมาก็ให้ท่านผู้ชมนี่ตัดเลนเอาพิจารณาเอาเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรคำนวณของอาจารย์ก้อมโดยเฉพาะค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ก้อมเพิ่นว่าที่ผ่านมานี่3ตัวก็แตกค่ะท่านผู้ชม งวดใดคะอาจารย์งวดจักงวดแล้วที่3ตัวแตก
มันตอนออกอัน782
782นะคะ
แตกสามตัวบ่ค่ะ
กับ 3ตัวกับ 453
อ๋อ โอ
โอ้
ค่ะ
ย 453
แล้วก็ไปโดนๆฝุ่น019มันลดดอกเข้ามา3ตัวแต่ว่ามันหันเข้าซ้อนงวดเลย
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
มาออกบานนี้บ่ทันเข้าอยู่บ่แน่อาจงวดนี่
ค่ะแตกสามตัวเนาะอืม
ค่ะ
แม่นบ่3ตัวก็ตัดเด่นในนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะงวดนี้อาจารย์ก็ให้ สามตัวเนาะ
ให้ 3 ตัวลองเบิ่งให้
สามตัวเบิด
FC เพิ่นลองเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งคลิปนี้คันถ้าเพิ่นสนใจก็จังค่อยทักทายเข้ามาในทีมงานเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเลขคำนวณของอาจารย์ก้อมที่เพิ่นคำนวณให้ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นคำนวณมานี่หลายปีแล้วค่ะท่านผู้ชมบ่พลาดจักปีแทบสิบ่มีพลาดเลยค่ะแต่ละปีเนาะค่ะบ่เข้า3ตัวก็เข้า2ตัวแต่ว่าเลขวิ่งนี่อาจารย์มั่นใจแรงค่ะท่านผู้ชมว่ามาแน่นอนบ่6ก็7ว่าแม่นทุกงวดเลยแหละค่ะเลขวิ่งนี่สายนักวิ่งนี่บ่มีพลาดค่ะท่านผู้ชมบ่ผิดหวังบ่เสียใจแน่นอนค่ะกับเลขคำนวณสูตรคำนวณของอาจารย์ก้อมก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้อาจารย์ก้อมนี่อวยพรให้ท่านผู้ชมเฮาเนี่ยค่ะ
อ๋อขอให้ FC อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงให้มีโชคมีหมานลำลำรวยๆวันที่16 3โมงแลงนี่ก็ได้เฮมีการเฮอีก
สาธ
สุาธุค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ก้อมหลายๆค่ะ
สาธุ
ที่มาให้แนวทางตัวเลขมาให้สูตรคำนวณของแก่ท่านผู้ชมของเฮาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของอาจารย์ก้อมเนาะค่ะ ตัวเลขคำนวณของอาจารย์ก้อมเนาะค่ะงวดที่ผ่านมากับเขาเนาะค่ะ เพิ่นว่าเขาเลขวิ่งเนาะค่ะ วิ่ง6วิ่ง7เนาะค่ะ มางวดนี้กะ ตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะกะ 675 673 672 671 วิ่ง 6 วิ่ง 7 อีกเนาะค่ะท่านผู้ชมกะ16ตุลา2566ค่ะกะให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยกับ ตัวเลขคำนวณของอาจารย์ก้อมเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ